ปฐมบทการผจญภัย Toram online เริ่มได้
โอ้ ไง เธอเป็นนักผจญภัยสินะ น่าแปลกใจจริงที่มาถึงที่นี่คนเดียว
ลุงชื่ออะไรเหรอครับ
ข้าชื่อเทนนาด เป็นคนของคาราวานช่วยเหลือนักผจญภัย ยินดีที่ได้รู้จัก
ผมไม่เคยได้ยินชื่อลุงเลยนะครับ
หลงทางงั้นเหรอ มิน่าถึงมาแถวนี้คนเดียว เดี๋ยวจะให้กองคาราวานไปส่งเมืองใกล้ๆนี้ละกัน พวกเรามีหน้าที่ช่วยเหลือนักผจญภัยอยู่แล้วล่ะ
อ๋อ ขอบคุณครับ พอดีผมเพิ่งมาจากเมืองไกลน่ะ
ฮะ นี่ไม่รู้จักพวกเรางั้นเหรอ คิดว่าดังพอตัวแล้วนะ หรือเธอเป็นนักผจญภัยมือใหม่ใช่ไหม
คือ ใช่แล้วครับ
งั้นมานี่สิ มีเรื่องน่าสนใจจะเล่าให้ฟังละ
หืม เรื่องน่าสนใจงั้นเหรอครับ
พวกเราตั้งแคมป์อยู่ที่นี่ และสามารถให้ข้อมูลเป็นประโยชน์กับเธอได้นะ มันน่าจะเป็นประโยชน์กับเธอในการผจญภัยในโลกกว้าง จะฟังหรือไม่ฟังก็แล้วแต่เธอแล้วกัน พวกเราไม่บังคับหรอกนะ แต่มันเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องคอยช่วยเหลือนักผจญภัย ว่าไงล่ะ จะไว้ฟังสักหน่อยไหม
โอเค งั้นผมก็จะฟังครับ
อ้าว สมาชิกคนใหม่เหรอ ดูดีไม่เลวนี่ ฉันชื่อว่าลิเวล่า ยินดีที่ได้รู้จักนะ
เสียใจด้วยนะลิเวล่า นี่เป็นนักผจญภัยมือใหม่นะ ตอนนี้กำลังจะถามว่าจะฟังคำแนะนำก่อนไหม แล้วคำตอบล่ะว่าไงอะ
ฟังสิครับ
งั้นขอเตรียมตัวก่อนนะ เดี๋ยวเดินไปตามทางนั้นล่ะ แล้วค่อยเจอกันนะ
ในแคมป์เรามีอยู่กันหลายคนนะ คุยกับพวกเขาดู เธออาจจะได้อะไรติดไม้ติดมือไปบ้างก็ได้นะ ลองดูสิ
ทำไมลุงถึงต้องทำให้ขนาดนี้ล่ะครับ
หืม ถามว่าทำไมงั้นเหรอ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของนักผจญภัยไงล่ะ
คุยกับสมาชิกคาราวานที่อยู่รอบๆ แล้วไปหาหัวหน้าเทนนาร์ด ว่าไงนักผจญท่าใหม่คือเธอเองเหรอ ยินดีต้อนรับสู่แคมป์ช่วยเหลือนักผจญภัยนะ กำลังไปหาเทนนาดใช่ไหมล่ะ งั้นเอานี่ไปด้วยสิ ของช่วยเหลือไงล่ะ เผื่อมีประโยชน์นะ รีเบต้าเป็นยาช่วยฟื้นฟู HP ลองใช้เวลาโดนศัตรูโจมตีแล้วพลังชีวิตลดลงนะ มันอาจจะช่วยนายได้ และก็ถ้า HP นายเหลือศูนย์เมื่อไหร่ ก็จบกันทันทีเลยนะ ต้องคอยระวังให้ดีล่ะ ว่ามี HP เหลืออยู่เท่าไหร่ตอนต่อสู้นะ
ว่าไงนักผจญภัยหน้าใหม่สินะ ยินดีต้อนรับสู่แคมป์ของคาราวานช่วยเหลือนักผจญภัย
ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันครับ เฮ้
เห็นว่าเข้ารับการแนะนำจากหัวหน้าเทนนาดใช่ไหมล่ะ นี่เป็นของขวัญช่วยเหลือเล็กน้อยเอาไปใช้สิ
โอ้ ขอบคุณมากครับ มันคือยาอะไรเหรอครับ ช่วยอธิบายให้หน่อย ผมยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ เพิ่งเป็นนักผจญภัยมือใหม่นะ
มันคือรีเจล เป็นไอเทมเวทมนต์ที่ช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตทีละเล็กทีละน้อยน่ะ ควรใช้ไอเทมนี้ก่อนเข้าสู่สถานการณ์ต่อสู้นะ
ท่านนักผจญภัยเหรอ ยินดีต้อนรับครับ ผมเหรอ ไม่เป็นไร แค่เหนื่อยนิดหน่อยนะ ผมได้รับคำสั่งมอบสิ่งนี้ให้ท่านนักผจญภัย มันอาจจะเป็นประโยชน์อย่างแน่นอน เชิญรับเอาไปได้เลย ค่อนข้างจะเหนื่อยเลย พัดไวต้าเป็นยาช่วยให้ HP สูงสุดเพิ่มขึ้นชั่วคราวนะครับ และก็ผมขอย้ำหน่อยนะครับ ถ้า HP เหลือศูนย์เมื่อไหร่ ก็จบกันเลย โปรดระวังปริมาณ HP ที่เหลืออยู่ให้ดีๆล่ะ
อ้าวว่าไงเจ้าหนู งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า ถ้าออกผจญภัยแน่นอนว่าต้องมีการต่อสู้กับ monster ก่อนอื่นถ้าจำพื้นฐานได้อันตรายที่ได้รับก็จะได้น้อยลงนะ
ฉันเองก็ว่างอยู่พอดี จะให้สอนก็ได้นะ อยากเรียนกับหัวหน้าหรือกับฉันล่ะ
เราจะให้ใครสอนกันดีนะ งั้นก็ให้ลิเวล่าสอนแล้วกันนะครับ
งั้นลองสู้ดูนะ มันไม่ยากเลยล่ะ
ลองสู้กับโกลอนที่อยู่รอบๆนี้ดูสิ
เป็นไง ง่ายใช่ไหมล่ะ แค่ใช้อาวุธโจมตี มันออกจะธรรมดาไปหน่อย ลองใช้ skill ต่อสู้โจมตีดูสิ หมดแรงกว่าเยอะเลยนะ แล้วเข้าไปในป่าลึกดีกว่า ดูเหมือนพวกคนร่อนแค่นี้ไม่พอหรอกมั้ง
การที่ใช้ skill ต่อสู้นั้นขึ้นอยู่กับ MP ที่เรามี เพราะฉะนั้นใช้อย่างระวังด้วยล่ะ Hard Hit
ฮ่าดูเหมือนไอ้เจ้าพวกนี้จะไม่น่ามีปัญหาหรอกนะ ดูเหมือนว่าจะมีพวกตัวเก่งๆอยู่ด้วยล่ะ เธอในตอนนี้ยังรับมือเจ้าปีโกไม่น่าได้หรอก monster แถวนี้มันเป็นพวกรักสงบนะ
ถ้าเราไม่ไปทำร้ายมันก่อน มันก็จะไม่ทำอะไรเรา การต่อสู้โดยเลี่ยงการปะทะกับพวกที่อยู่เหนือกว่าถือว่าเป็นแผนอย่างหนึ่งแล้วกันนะ ลองจัดการพวกคนร่อนเมจดูสิ
ลองสู้โดยเลี่ยงไม่โจมตี monster นกปีโก
เราเข้าไปด้านในกันต่อเลยแล้วกัน เธอดูมีพรสวรรค์นะ น่าจะเป็นนักผจญภัยที่ดีได้เลยล่ะ
งั้นเราจะจัดการพวกนี้ก่อนแล้วกัน มันดูเหมือนจะ drop ของดีๆด้วยล่ะนะ เอาล่ะ เริ่มเสียเวลากับตรงนี้มากพอแล้ว จัดการพวกนี้ให้หมดแล้วเราจะเข้าไปเลยแล้วกัน
อะ นั่นไงโผล่มาแล้ว
นั่นคือหมาป่าที่ปกครองที่นี่งั้นเหรอ เห็นแล้วเหงื่อตกเลยล่ะ
ดูเหมือนว่าผู้นำแห่งป่าจะออกมาต้อนรับเราด้วยตัวเองเลยว่ะ พอดีเลยใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาลองสู้กับมันดูดิ
เดี๋ยวนะ ตะกี้เธอว่าอะไรน่ะ จะให้ฉันไปสู้กับมันคนเดียว เธอบ้าหรือเปล่า
เอาแน่ ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องกังวล เดี๋ยวฉันจะช่วยเอง เอาล่ะ ถ้าพร้อมก็ไปเตรียมตัวได้เลย เข้ามันไปหามันเลยไหมล่ะ
ขอเวลาเตรียมใจแป๊บนึง ขอแป๊บอีกแป๊บเดียว โอเค ฉันพร้อมแล้ว มา พร้อมเข้าไปแล้ว ในกรณีที่สู้กับบอส เราสามารถเดินเข้าไปใกล้ๆ แล้วเลือกต่อสู้ได้ มันจะไม่โจมตีเราก่อน พร้อมสู้กับบอสหรือไม่ ฉันพร้อมแล้วนะไอ้เจ้าระบบนี่
เอาล่ะ เริ่มโจมตีมาเลย ฉันจะล้มคว่ำมันเอง นายสามารถกดที่มันเป็นวงกลมได้ มันจะทำให้เราได้รับของมากขึ้นนะ โอเค ทีนี้ก็เหมือนจะจบแล้วล่ะ มันก็จะประมาณนี้แหละ โอเคไหม ส่วนใหญ่บอสมันก็จะแข็งแกร่งมาก ขอแนะนำให้ไปเป็นปาร์ตี้ดีกว่านะ อย่าลืมนะ
ปาร์ตี้คือการรวมกลุ่มของคนที่จะมาช่วยกันสู้ สามารถรวมกันได้ไม่เกิน4คน โดยรวมตัวเองแล้วลองชวนผู้เล่นอื่นที่มีเป้าหมายเดียวกันมาตั้งปาร์ตี้ดูสิ มันอาจจะเป็นประโยชน์กับนายได้ แต่ถ้าอยู่ดีๆไปชวนเขาอาจจะตกใจได้ ลองถามเขาดูสักหน่อยว่าสนใจไหม
ทีนี้นายก็เรียนรู้อะไรได้มาสมควรแล้ว เรื่องราวในป่ามีแค่นี้แหละ กลับแคมป์กันเถอะนะ เอ๊ะ ได้กลิ่นอะไรไม่ไหม้หรือเปล่านะ ว้าย คงไม่ใช่มีอะไรเกิดขึ้นกับที่แคมป์หรอกนะ รีบไปดูกันเถอะ
ฮะ มังกรงั้นเหรอ
มังกร มันมาที่นี่ได้ไง แย่แล้ว เธอต้องรีบหนีจากตรงนี้เดี๋ยวนี้เลยล่ะ
ระวัง ลิมิล่า
พวกเราจะหยุดมันเอง รีบหนีไป เป็นไรไป รีบหนีเร็วสิ
ในการต่อสู้กับบอสจะมีจุดที่สามารถหลบหนีออกไปได้อยู่ ถ้ายืนอยู่ที่จุดหลบหนีครบ10วิจะสามารถออกจากการต่อสู้นี้ได้ ระวังการโจมตีของมังกรแล้วหนีออกไปจากที่นี่ นายตรงนั้นน่ะปลอดภัยหรือเปล่า รีบมาตรงนี้เร็ว ไม่เป็นไรหรอก หัวหน้าเทนนาดเป็นทนกับอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว ไม่มีทางแพ้ง่ายๆหรอก รีบหนีเลยดีกว่า ถ้าโดนลูกหลงอาจจะตายได้ ที่นี่คือเมืองโซเฟีย เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในบริเวณนี้เลยมีนักผจญภัยมากมายมารวมตัวกัน เอาล่ะ ข้าขอตัวไปก่อน คงต้องรีบไปช่วยคนที่แคมป์ขับไล่เจ้ามังกรนั่นน่ะ เดี๋ยวมันจะเข้ามาในวุ่นวายในเมืองนี้อีก ไม่เป็นไรหรอกครับ เท่าที่ดูจากสถานการณ์แล้วมันเป็นเรื่องที่เราผ่านมาได้ไม่รู้กี่ครั้งแล้วน่ะ อ๋อ เกือบลืม สำหรับคนที่เข้ารับการแนะนำของคาราวานจะได้รับสิ่งนี้เป็นที่ระลึก อาจจะช่วยมีประโยชน์กับคุณได้ในอนาคต ข้าขอตัวไปก่อน ถ้าเรามีวาสนาต่อกันอีก อาจจะได้พบกัน ขอให้ท่านโชคดีกับเมืองนี้ เครื่องหมาย question mark เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงให้ถึงว่ามีเนื้อเรื่องใหม่